เอายังไงดีวิญญาณ จะไปค้างคาอยู่ในตัวเขาเพื่ออะไร สร้างเวรสร้างกรรม เขาจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้ เอาบุญหลวงพ่อไปแล้วออกจากร่างนี้ไป พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดหายข่าว นี่เขาบวชให้ใครนะ
บวชให้แม่ค่ะ
บวชให้แม่
บวชให้แม่เหรอ
ค่ะ
แม่เจ็บแม่ปวดหรือเปล่าก่อนตายอ่ะ
ตัวไปซะ
ก่อนตายแม่นอนติดเตียงค่ะหลวงพ่อ 8 เดือนค่ะ
แม่ติดเตียงเหรอ ขอให้แม่เอ๋ยมา
อย่าอยู่ไม่
รับบุญรับกุศล
ได้ อย่าให้กูได้โมโหนะ
แม่เอ๋ยขอให้หายเจ็บหายปวด หายทุกข์หายทรมานเส้นเอ็นทั้งหลายกลับฟื้นคืนขึ้นมากระดูกกระเดี่ยวคืนขึ้นมาสมอง
ไป มึงบอกกูสิมึงจะไปไหม ไปให้ใส่หัวไป
สมอง ให้ ฟื้นคืนขึ้นมา ให้โล่งโปร่งเบา
กันบาทากูจะ
เส้นประสาทให้ฟื้นคืนขึ้นมา
ไปใส่หัวไป
หาย
อย่าเห็นกูเป็นเพื่อนเล่นรับตาแค่ตุกตุก
พุทธังหายธรรมังหายสังฆังหายโล่งโปร่งเบาคอ
ไม่งั้น ขอม
ดีขึ้น
จ้ามึงตายแล้วตาย
ไม่ได้
หลวงพ่อลูกขอองค์ท่านพญาครุฑด้วย
เอาอะไรนะ
อย่าปลากลอยอย่า
ขอองค์พญาครุฑ
กูทรง
ไม่ได้
เข้าใจไหม ไปหัวไป
พ่อเจ้าค่ะปลุกเสก
อะไรเหรอ
ปลุกเสกอยู่ค่ะวันนั้นไป
ขอปลุก
ปู่อะไรนะ
ปลุกเสก
ให้ปลุกเสก
อธิษฐานจิต
ขออธิษฐานจิต
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลหลวงพ่อทุกองค์ทุกท่านพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมตตาเสด็จมาประทับอยู่บนเหรียญอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยช่วยเหลือบรรดาญาติโยมลูกหลานให้พ้นจากอันตรายพ้นจากทุกข์พ้นจากความยากจนพ้นจากความเจ็บป่วยพ้นจากวิญญาณร้ายโล่งโปร่งเบาณการบัดนี้เทิน เรียบร้อย
แล้ว
อะไรนะ
ขอพยาครุฑด้วยเจ้าค่ะเนี่ยเพื่อนก็ขอไปแล้วค่ะเนี่ยเพื่อนก็ถอดเอาหลวงพ่อ
ขอพญาครุฑ
เธอให้เขาไปแล้วก็ไม่ต้องเอา
หลวงพ่อ ดูดิ
ไม่หนักคอ
หลวงพ่อขอ3 องค์อ่ะ
เธอไปแจกเขาแล้วเธอจะมาเอาอะไรอีก
ไม่ได้แจกหลวงพ่อเขาไม่ได้อยู่นี่เขาขอ
ก็นั่งแกะเข้าไปแล้ว
ก็เขาอยากได้สงสารเขาเขาไม่อยู่นี่เหมือนเรา
ไม่ได้อันนี้ไปด้วย
หลวงพ่อขอยาหอมด้วยเจ้าค่ะ
ลูกพ่อขอเก่งทุกคน
เรียบร้อย เอามา
จะไปไหมมึงก็อีกตัวนึง
แม่วันไม่อยู่
แม่วันไม่อยู่ แม่วันไม่อยู่ได้ใจหลวงพ่อ
ลูกพ่อขอเก่งทุกคนเจ้าค่ะ
มึงบอก
มีอะไรลูก
พอดีวันนั้นหนูไปวัดกลางมาค่ะแล้วก็แม่วันให้ไปขอเพื่อจะไปนิพพานกับ ฝ่าพระบาทของพระพุทธเจ้า
ที่ไหนที่ไหนวัดอะไรวัดอะไร
ที่วัดกลางค่ะ
ที่วัดกลาง
แล้วไง
แล้ว พอไปขอพอหนูจะขึ้นไปแปะทองที่ฝ่าพระบาทใช่ไหมคะ
ไปไหม ไปนะท่านนะ
ก็ หนูแก่เลย
เธอแก่เลยเหรอ
แก่ค่ะ
ค่อยนะ
แก่เลยแล้วก็
มีสัจจะกับเทพกับผมด้วย
สั่นแก่ ช้ามากเดินเดินเดินสามรอบก็ช้ามากคือแก่ง่อมเลย
ไม่ใช่เพื่อนเล่น
งอมเลยเหรอ
ไปไหม
งอมค่ะ เขาอยากไปนิพพาน
มึงจะไปไหน
เขาอยากไปนิพพาน
อยากไป ค่ะอยากไปแต่เหมือน
เขาเป็นใคร
ไม่ทราบค่ะแม่วันบอกว่าน่าจะเป็นจิตเก่า
มึงบอกกูมึงจะไปมึงจะไปที่ไหน
ที่ ไปปฏิบัติตอนแก่แล้วก็ตายก่อนไปนิพพานแล้วก็ยังอยากไป
เธอเหรอเธอเหรอ
มาจากที่ใดมึงก็ไปที่นั่น
แม่วันว่าอย่างนั้นหนูไม่รู้ลูกไม่รู้เลย
มึงเข้าใจกูไหม
แล้วเธอจะไปแบบพระนิพพาน
อยากไปค่ะ
เข้าใจกูไหม
แต่ว่าทุกวันนี้นะคะหนูก็ยังมีอาการนะคะเวลาไปไหว้ปู่ดำ
มึงบอก ฟังสิ
องค์ดำ
ค่ะไปไหว้ท่าน
ที่นี่เหรอ
ไปใช่ไหม
ใช่ จะร้องทุกครั้งจะไปไหว้ท่านแล้วเมื่อเช้าไปถวาย
อย่าต้องเป็นกลัว
เหรอ
อย่าต้องเป็นกลัวนะท่าน
เอามาเลยมาเลยมาเลย
ไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงก็ย้ำคำเดิมกับใครที่รับปากกับกู
เอาละเอาบุญเอากุศล เอามา
พญาครุฑมีสัจจะอันใดใครไม่มีสัจจะ
จะได้เข้าถึ งธรรม จะได้บรรลุธรรม จะได้พ้นทุกข์
ย่ำมึงให้มากกว่าเดิมวันใดที่มึงกลับมาเจอกู
ออกจากวัฏสงสาร ขอเอาบุญหลวงพ่อไปด้วยบารมีหลวงพ่อไปด้วย
เข้าใจใช่ไหม
การบำเพ็ญเพียรให้เจริญก้าวหน้าปล่อยวางโล่งโปร่งเบา ให้เป็นอิสระ
ไปซะ
เข้าถึงความว่างเปล่าสุดการเปิดเลย
ปากกูแล้วก็ไปซะ
สาธุสาธุ
เป็นผีใช่ว่าไม่มีสัจจะ เป็นผีใช่ว่ามึงจะพูด
เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ย บุญไม่สร้าง สร้างแต่ความเดือดร้อน
ขอให้มีเรี่ยวมีแรงไม่แก่ไม่เฒ่าแล้ว
ผีก็ต้องมี
ให้เป็น หนุ่มเป็นสาวให้มีกำลังวังชาฟื้นคืนขึ้นมาณการบัดนี้
เข้าใจไหม
หายจากความเมื่อยหายจากความปวดหายจากการมึนการงงแล้ว
หนักมันจะได้เป็นเบา
ฟื้นตื่นขึ้นมาณการบัดนี้โล่งโปร่งเบาเอาบุญหลวงพ่อไป
หนักมันจะได้เป็นเบา
ฟื้นแล้ว อ้าวไม่สั่นไม่เท้าแล้ว
อย่าเบียดเบียนคนอื่นเขา
ฟื้นกลับมาเป็น
ตอนเป็นมนุษย์ไม่สร้างเอา
หนุ่มเป็นสาวเป็นผู้มีเรี่ยวมีแรง
น้ำตาเนื้อเบียดเบียนคนอื่นเขาทุก
สาธุ
กรรมหนักหนากรรมหนัก
เรียบร้อยไม่แก่แล้ว
ลูกพ่อขี้ขอทุกคนขอ
อย่าข้าม
อะไรนะ
ลูกหลวงพ่อขี้ขอทุกคนค่ะขอยาหอมค่ะ
วิบากกรรม งั้นเจ้ามันจะหนักกว่าเดิม
อยู่กี่วัน
อีกสักประวันค่ะ
หมดวาระเจ้าจะได้ไปเกิดเอง
อยู่ไปแล้วก็มาเอา